สวัสดีครับ ผมวุฒิจากเศรษฐีไม่มีนายนะครับ วันนี้วันที่ 5 กรกฎาคม 2564 นะครับ วันนี้หน้าร้านน่าจะมีแต่ตกไซส์เลยนะครับ ก็รอบนี้ผมเอาเป็นตกไซส์มาเยอะนะครับ เพราะว่าคนถามหาชั่งลูกกันเยอะครับ มีสุกประมาณเกือบ100 กิโลนะครับ แต่ก็น่าจะสุกไม่หมดนะครับ ผมเคาะหลวมมาด้วย ส่วนตัวสวยตัวที่ผมจะเอามาชั่งเนื้อนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ นี่แหละครับสวยสุดแล้ว รอบนี้ผมยอมรับว่าหาสวยไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็สวยสุดแล้วครับ เท่าที่เห็นเลยเนี่ยครับ เป็นทรง ABC มันก็ น่าจะพื้น C เลยนะครับ ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าช่วงนี้มันปลายฤดูแล้วเนาะของจันทร์ปลายฤดูแล้วครับ หาสวยๆไม่ได้แล้ว ส่วนสวยที่สุด เลยที่ผมหาได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ อันนี้ผมแยกเอาไว้ก็คือผมจะเอามาส่งเคอรี่นะครับ ผมยังไม่ได้ประกาศแบบรับออเดอร์เต็มตัวนะครับ เพราะว่าของสวยมันไม่มี ผมเข้าใจว่าคนสั่งคือสั่งแล้วก็ต้องอยากได้เนื้อสวย ทรงก็ต้องสวย คืออะไรมันต้องเป๊ะหมดนะครับ แต่ผมยอมรับไว้เลยว่าผมหาไม่ได้ คือสวยสุดแล้วเท่าที่เห็นนะครับ ดูได้เลยตัวนี้เนี่ยสวยที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับหน้าร้านคือตัวนี้สวยสวยกว่า แต่มันก็ ยังไม่เป๊ะนะครับ เห็นไหม มันก็ยังเป็นภูรีบๆอยู่ ก็ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับ ผมหาไม่ได้จริงๆ ได้แค่นี้ แล้วก็ มีแค่เข่งเดียวที่ผมจะส่งเคอรี่ วันนี้ผมจะถ่ายรูปแล้วก็เอาโพสต์ลงในเพจนะครับ ถ้าใครติดตามในเพจก็อาจจะสั่งทัน เพราะว่าของมีแค่นี้จริงๆ คือประเด็นผมจะเอามาเคลมให้กับลูกค้าที่ผมส่งเป็นเนื้อไปแล้ว รอบล่าสุดที่ผมส่งคือเนื้อมันเละนะครับ มันอมน้ำเนาะ ผมก็จะเอาตัวนี้ส่งเคลมให้ แล้วก็มีคนที่ผมรับปากเอาไว้ แล้วผมยังไม่ได้ส่งด้วยก็มีนะครับ คือผมจะส่งเปิดรับออเดอร์แค่นิดหน่อยนะครับ คือมันมีนิดหน่อยจริงๆ เดี๋ยวมาชมเนื้อกันนะครับ ลูกนี้น่าจะห่ามๆนะครับ น่าจะเป็นกรอบนอกนุ่มใน สีเนื้อใช้ได้เลยนะครับ สีเนื้อเป็นเนื้อหนึ่งนะครับ ไม่ถึงพรีเมียม ได้เนื้อนี้ก็โอเคแล้วครับ ช่วงนี้เป็นปลายฤดูของจันทร์นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ทรงสวยๆก็หายาก ส่วนมากแต่ละสวนก็น่าจะเหลือเป็นตกไซส์ซะส่วนใหญ่นะครับ ใช้ได้เลย เนื้อกรอบนอกนุ่มในครับ ลูกค้ามาพอดี
โลเท่าไหร่คะเนี่ย
180ค่ะ
จะแพงแต่
เลือกเลยครับ แบบแกะเนื้อโลละ600ครับ
แกเนื้อ600
ครับผม
พอดีบนนี้หมอนทองเลยเนาะ
แม่นค่ะหมอนทอง
แม่นครับ รับประกันเนื้อ
ในทานอาจจะพอดี สุกพอดี
สีเนื้อก็ประมาณนี้นะครับ ก็สวยในระดับหนึ่งนะครับ เป็นเนื้อหนึ่งหวานมันแน่นอนนะครับ รับประกันเลย เดี๋ยวให้ดูเนื้อข้างนอกนิดนึง แต่ว่าสีจริงก็สีนี้เลยนะครับ เดี๋ยวบูทสีนิดนึงนี่ครับ เป็นไง สีสวยอยู่ อันนี้เป็นสีโดนแดดนะครับ สีจริงๆก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลย ไม่เข้มมากเนาะ แต่ว่าหวานมันหอมมากนะครับ ลูกนี้ก็ทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ อย่างที่เห็นเลย ประมาณนี้ครับ แกะชั่งเนื้อเหมือนเดิมครับ ลูกไหนที่มันสวยๆได้เนื้อเยอะๆ เราก็เอามาเฉลี่ยกับลูกที่ได้เนื้อน้อยนะครับ สวยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดไว้นะครับ วันนี้ฝุ่นเยอะครับ อันนี้ภูเล็ก สีใช้ได้อยู่ นี่นะครับ
เลือกเลยค่ะ
อยากได้ครับ โอเค สีใช้ได้เลย ครับผม สวยอยู่ มาดูสีเนื้อลูกเล็กกันบ้างนะครับ ลูกนี้ประมาณโล7ครับ โล7ขีด ตัวนี้สีจะจืดหน่อยนะครับ ลูกนี้ลูกเล็กนะครับ สีก็จืดกว่าลูกใหญ่หน่อยนะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ สีมันจะจางกว่า แต่ว่าคือทุเรียนแก่นะครับ รสชาติใช้ได้อยู่นะครับ สีประมาณนี้ครับ สีลูกเล็กเนาะ วันนี้เหลือแค่นี้นะครับ ข้างหลังมันยังไม่สุกนะครับ ในเข่งก็มีนะครับ ก็ไม่สุกเหมือนกัน วันนี้สุกน้อยครับ เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ ลูกดิบนะครับ ส่วนเป็นถาดก็ประมาณนี้ครับ ผมยังไม่ได้แกะขึ้นเพิ่ม เมื่อกี้แกะไปประมาณ 50 กิโลได้นะครับ หมดแล้ว ก็เหลืออยู่ประมาณนี้ครับ สีก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ถึงกับเข้มมากนะครับ ส่วนของที่ผมส่งเคอรี่ไป ผมคิดว่าสีน่าจะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ขอให้ได้ประมาณนี้ เอาจริงๆนะครับ ผมส่งทั้งลูกเนี่ย ผมไม่เคยมั่นใจสักรอบเลยนะครับ ผมไม่มั่นใจ เพราะว่าทุเรียนมันไม่ 100% นะครับ คือผมดูผมก็ยังดูไม่ขาดนะครับ ผมไม่มั่นใจเลยถ้าส่งเป็นลูก แต่ถ้าให้ผมส่งเป็นเนื้อเนี่ย ผมมั่นใจมากกว่านะครับ เพราะว่าผมได้เห็นกับตา ผมได้คัดได้เห็นกับตาเลยนะครับ แกะออกมาคือเหลืองเราก็ส่งนะครับ ถ้าไม่เหลืองเราก็ไม่ขาย แต่ว่าส่งแบบเป็นลูกเนี่ย ความเสี่ยงมันก็เยอะอยู่นะครับ บางทีเราส่งไปลูกค้าอยากจะกินเลย แกะแล้วมันยังไม่สุกก็มีนะครับ แล้วก็บางทีรอสุกนานมันก็เป็นท็อปอย่างเงี้ยครับ ความเสี่ยงมันเยอะนะครับ วันนี้ผมไม่ได้แกะโชว์นะครับ เพราะว่าวันนี้ผมไม่ว่างเลย ผมแกะทุเรียนขึ้นทั้งวันแล้วก็ต้องทำออเดอร์ส่งเคอรี่ด้วยนะครับ ก็เลยเป็นยุ่งๆวันนี้ผมเลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เราเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ